จริงๆชมก็ไม่ได้เก๋อะไรไปกว่าใครนะคะ แต่ว่าคือ เอ่อทาง พูดได้ไหม L'Oreal ค่ะทาง
ได้
L'Oreal คือเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเทศกาลหนังเมืองคานส์ทุกปีอยู่แล้ว แล้วก็ทุกๆปีเนี่ยเขาก็จะมีแบบ spokesperson มีมีพรีเซนเตอร์ของประเทศต่างๆอะไรเงี้ยไปเดินในงานเป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาก็คือยังไม่มียังไม่มีคนไทยไปแล้วก็คือทาง L'Oreal Thailand เขาก็ มีความมุ่งมั่นมากที่อยากจะให้คนไทย ในฐานะแบบอย่างในฐานะคนไทยเนี่ยได้ไปเดินตรงนั้นบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
อ่าดาราไทย
ใช่ใช่ก็เลยก็เลยผลักดันกันจนเออสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ดีใจไหมครับดีใจไหม
ดีใจไหม
ก็ดีใจค่ะ ก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดี ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอย่างนี้สักกี่ครั้งในชีวิตอะไรเงี้ย
เพราะว่าที่ผ่านเพราะว่าที่ผ่านมาดาดาราไทยไม่มีใครเข้าตาแต่พอมาปีเนี้ยคือทางที่นู่นเขาบอกอ่ะโอเคจะเข้าไปดู
เป็นชมเลย
อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็อย่างที่บอกคือเราก็ไม่ได้คิดว่าเราเก๋ไปกว่าใครอะไรเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่าเราเราเราเป็นคนของ L'Oreal อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เป็นอย่างที่บอกเป็นเป็นสปอนเซอร์หลักของงานอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ชุดเราล่ะเตรียมพร้อมขนาดไหน
เห็นว่าชุดนี่แบบอลังการมาก
ก็ชุดนี่คือจริง ๆ ทางเอ่อทางผู้จัดงานเขาเป็นคนเป็นคนจัดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เบื้องต้นคือก็เราก็ต้องส่งไซส์แล้วก็ เอ่อส่งแบรนด์ที่เราอยากจะใส่
อ่า
อะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อสไตล์ reference คือทางนี้เขาก็จะส่งไปว่าเอ่อเรา เป็นยังไงชีวิตประจำวันแต่งตรงแต่งตัวอะไรยังไง หรือว่าเวลาเราไปงานคือให้ให้ดูสไตล์เราด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อ ตัวชมเองก็คือทำการบ้านส่งไปนิดหน่อยว่าอยากได้ประมาณนี้นี่นี่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีแบรนด์ที่แบบ ส่งไปก่อนไม่รู้จะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ ทำการบ้านเยอะเหมือนกันสำหรับเรื่องชุด
มีแบรนด์ไหน
ก็ประมาณนึงประมาณนึงอะไรเงี้ยค่ะก็พอพอเราก็ไปดู reference ในปีที่ผ่านๆมาว่า เอ่อแบรนด์ที่เขา support ให้กับงานเนี่ยมีแบรนด์อะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ก็มีแบรนด์เทพๆเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็อ่ะก็ลองลองส่งไปสิ